ทำไมพวกคอนโดต่างๆมันมีกลิ่นเพราะตรงเนี้ยห้องเนี่ยนะครับไอ้ท่อที่ไหลเดนลงมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นแง่มเป็นอย่างนี้นะครับกลิ่นจากในห้องบำบัดน้ำเสียนะครับกับบ่อดักไขมันเนี่ยมันจะลอยขึ้นตามท่อ
ครับ ครับ
มันก็จะไหลทะลุเดนน้ำในห้องครัวเดนน้ำในห้องส้วม
ครับ
ในอ่างล้างจานมันก็จะมีกลิ่นนะครับวิธีการแก้ปัญหาต้นตอเลยก็คือใช้ตั้งแต่ทุกห้องถ้าเป็นไปได้คือใช้ทุกห้องนะครับ
ครับ ทุกห้อง ถ้าเป็นโรงแรม400ห้องก็คือใช้ทุกห้อง
ใช่คือ1ฟลอร์
16ห้องโดยเฉลี่ย 16ถึง 18ห้องครับ
16 ห้องนะ 16 ห้องทุกอย่างห้องก็ใช้1ซอง 100 กรัม
1 ซอง 1 ซองเอง100กรัม
เอา ใช่ครับก็คือทุกชั้นเนี่ยนะครับให้เขาหาถังน้ำ200
ประหยัดมาก
ลิตร
ครับ
นะถังสีเงินถังสีอะไรก็ได้นะเติมน้ำสักประมาณ100
ครับ
150 ลิตรที1 ซองใส่ลงไปคนคนทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วก็ให้แม่บ้าน
ครับ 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 ครับ
นะแม่บ้านเขาจะหิ้วกระป๋องนะครับเอาไปถึงไปหยอดที่อ่างล้างหน้าอ่างล้างจานนะครับในอ่างอาบน้ำ
ครับ ก็คืออยู่ในระบบท่อทั้งหมดเลย
ใช่ใช่